อ่ะ อันนี้น้องลองอัดวิดีโอให้นะคะ น่าจะได้ยินแหละ ก็ให้มาที่แชทคำพูดก่อน จะไปที่ไหนก็ได้ที่กิลก็ได้ค่ะ แล้วก็สังเกตด้านซ้ายของแชท ด้านซ้ายของไมค์ด้านล่างสุดซ้ายขวา เอ้ยซ้ายล่างเนาะ มันจะเป็นรูปฟันเฟือง เสร็จแล้วก็กดนะคะ มันจะมีอันหนึ่งข่าวสาร อันที่สองแต่งตั้งตั้งค่าแชท ก็กดอันที่สองตั้งค่าแชท คราวนี้มันก็จะมีกรอบ เอ่อ รอบโปรไฟล์ของเรามา อันนี้ก็จะเลือกเป็นดอกแมวเป็นไอคริสต์มาสอะไรก็ได้ เสร็จแล้วมันจะมีอีก อันนี้นะ อันนี้คือกรอบโปรไฟล์คืออันที่หนึ่ง อันที่สองคือโปรไฟล์ก็หมายถึงรูปหน้าเรานะคะ เรามีได้สองอันอะ <laughs> เราจน และอันที่สามคือกรอบแชท กรอบแชทนี่ก็คือจะมีหลายอันมีที่เขาแจกด้วย อย่าลืมกดสวมใส่ตอนที่เรา confirm นะคะ ประมาณนี้ ถ้าเปลี่ยนแล้ว ถ้าเปลี่ยนแล้วอย่าลืมกดตรงนี้สวมใส่ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งวิดีโอนี้ให้ค่ะ